วันนี้ครับจะพามาดูลุงขวัญปลูกอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ให้ดูนะครับ แกจะเรียกอ้อยก่อน แกจะเอาอ้อยที่ หกเดือนลงมานะครับ แล้วแกตัดละ ตัดมาปลูก ครับ อันนี้ลุงขวัญจะพามา ปลูกอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ครับ ลุงใส่อะไรครับเนี่ย
นี่ใส่ขี้เถ้าไฟครับ
ใส่ขี้เถ้าไฟนะครับ จะได้ให้มันงาม
ถ้าเรามีขี้หมูก็ใส่ขี้หมู
ถ้าเรามีขี้หมู
ถ้าเรามีขี้เถ้าไฟก็ใส่ขี้เถ้าไฟ
ครับ ใส่แล้ว เดี๋ยวลุงจะใส่อ้อยแล้ว
อันนี้สามข้อไว้สามข้อหรือสองข้อก็ได้แล้วแต่
สาม ไว้สาม ครับ
เสร็จแล้วเราปลูก พยายามปลูกแนวนอน
ครับ
แนวนอน ไปสอง ถ้าเราอยากจะให้ กอมัน เทนิดนึง เราก็ใส่สองแถว แต่ถ้าบางคน
ครับ
ไม่ชอบมันถี่เยอะเขาก็ใส่แถวเดียว
ครับ
ปลูกก็ไม่ต้องเยอะลึกมาก
ถมหน่อยนึงใช่ไหมลุง
ครับถมหน่อยหนึ่ง
พอแล้วครับ
ถมเสร็จปั๊บ เศษหญ้าที่มันเหลืออยู่ข้างๆที่มัน
เอา
ตากแห้งแล้วเราก็เป็นปุ๋ยหมัก
เอามาคุมเป็นปุ๋ยหมัก
เวลาฝนตกดินมันจะไม่ได้นั่น มันก็จะอุ้มน้ำได้ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นปุ๋ยแล้วครับ
แต่ตามจริงแล้วเราลดน้ำหลังจากปลูกเสร็จใช่ไหมแต่วันนี้ฝนตก
ผมวันนี้ฝนตกเราก็ไม่ต้องลด
เลยเราไม่ต้องลด
เพราะว่าดินมันเปียกฝนทนฝนตก
ครับ
เสร็จแล้วก็เกลี่ยดินถม นิดหนึ่ง
ครับ
เท่านี้ก็คือจบครับ
ครับ
ปลูกง่ายๆครับ
โอเค โอเคครับ อ๋อ เวลาว่างลุงจะมาเอาใบออกใช่ไหมลุง
เอาใบแห้งมันงอกมันออกครับ
เพื่อกันพวกมดพวกอะไรเหรอครับ
กันมด แล้วก็ตรงไหนที่เล่มมันแก่ไม่แก่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เล่มมันก็จะได้ใหญ่มันจะได้สวยครับ
ใช่มันก็จะได้สวย แล้วใกล้จะพอคั้นน้ำไหมลุงอันเนี้ย
อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้ได้แล้วครับ
ได้แล้วอ๋อ
ครับสีเหลืองนี่ได้แล้วครับ
ครับเอสีเขียวยังใช่ไหม
สีเขียวนี่อ่าระย ยะที่สามใกล้แล้วครับ
ครับ ใกล้แล้ว
ระยะที่สี่ก็คือสีเหลือง
มันจะมีกอนึงมันจะมีทุกรุ่นเลยเนาะ
ครับมีทุกรุ่นเลย
รุ่นตั้งแต่กำลังออกมาก็มี
สีขาวจะรุ่นแรก
ครับ อืม ไร่ลุงขวนสวยมาก อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ครับ ที่หนองมะนาวนะครับ